สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับร้าน RobuxShopTH นั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาพูด 2 เรื่องนั่นเองนะครับ เรื่องแรกนะครับผมเป็นวิธีการกันนะครับ คนเปลี่ยน password อีเมลเบอร์โทรนั่นเองนะครับ หรือก็คือการถูกแฮ็กนั่นเองนะครับผมและอย่างที่2นะครับผมก็เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาครับ เติม ID บวก pass ผ่านทางร้านไม่ได้นั่นเองนะครับ หรือก็คือเกิดปัญหาขึ้นtwo step verification นะครับหรือก็คือการ มี password ชั้น 2 เด้งไปทาง ฝั่งผู้เติมนั่นเองนะครับผมหรือก็คือฝั่งทางร้านนั่นแหละ คลิปนี้นะครับเราก็จะอธิบายแบบง่ายๆละกันนะครับเดี๋ยวเราขอสอนวิธีการกันถูกแฮ็กก่อนนะครับ เพราะว่าหลายคนเกิดปัญหาแบบเฮ้ยพี่ผมเติมแล้วผมถูกแฮ็กนะครับ คลิปนี้ออกไปนะครับ น้องทำตามนี้ปุ๊บ แทบจะ100%นะครับที่จะน้องจะไม่ถูกแฮ็กเลยนะครับเพราะพี่ก็ทำมาตลอดนะครับ เกือบทุก ID ไม่เคยโดนแฮ็กเลยยกเว้นเราพลาดของเราเองนะ เอารหัสไปแจกจ่ายนะครับผม วิธีก็ง่ายๆครับผมกดที่ setting นะครับผมมือถือก็สามารถทำตามได้เลยนะ กด setting นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะขึ้นภาพของมือถือให้ทีหลังละกันนะ ท้ายคลิปนะครับผม วิธีการกดเข้ามาถึงหน้านี้นะ เสร็จแล้วนะครับให้เลือก security ครับผม แต่ก่อนจะเลือก security เนี่ย ให้เราดูนะครับว่าอีเมลเรายืนยันยัง ต้องยืนยันอีเมลก่อนนะ ถึงจะเข้า security ได้นะ พอเข้า security มาแล้วนะครับ เห็นคำว่า account pin ไหมAccount pin เนี่ย เราต้องเปิดมันนะครับ เพื่อกันนะครับทุกๆอย่างนะครับ อันนี้เป็นระบบของ Roblox ที่ดีมากๆเลยนะครับผม ก็กดติ๊กตรงนี้ครับปุ๊บ เขาก็จะถามรหัสเราครับ 4 รหัสนะครับที่เราอยากจะสร้างขึ้นมา คีย์ขึ้นมา แนะนำว่าให้ใส่อะไรก็ได้ครับ ที่เราจำได้นั่นเอง ไม่แนะนำให้ใส่ 1 2 3 4 นะครับ เพราะว่าถ้าทางนั้นเขามั่วขึ้นมา แล้วมันถูกเราก็จะถูกแฮกทันทีนะครับ แนะนำว่าให้ใส่อะไรก็ได้ที่มันยากๆแล้วเราจำได้นั่นเองนะครับผม พอใส่แล้วเรียบร้อยนะครับ ให้กด add นั่นเอง พอ add แล้วนะครับ แค่นี้ครับเราก็สามารถกันแบบแฮกได้แบบ100%แล้วมั้ง ซึ่งถ้ามันไม่มีคนรู้รหัสเราจริงๆเนี่ยมันก็ได้สบายแล้วครับ แค่นี้ วิธี ปลดหรือวิธีใช้นะครับ ก็แค่นี้ครับ เห็นไหมรูปล็อกมันจะขึ้นมานะครับ ตอนแรกเราจะไม่มี เวลาน้องอยากจะเปลี่ยน password นะครับ ให้น้องกดติ๊กตรงนี้นะครับ และยืนยันรหัส 4 ตัว แล้วกด unlock น้องถึงจะเปลี่ยนรหัสได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าคนเนี่ยมันไม่รู้นะครับ มันก็ไม่สามารถเปลี่ยนรหัสได้เช่นเรากดล็อกไว้อย่างนี้ ทุกครั้งนะครับ มันจะมีเวลา 5 นาที แนะนำว่าให้ปิดล็อกตลอด เขาจะไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับรหัสเราได้เลยนะครับ จะเปลี่ยน password อะไรก็ไม่ได้ครับ แต่เล่นเกมของเราได้นะครับ เล่นเกมได้ปกติทุกอย่างครับ แต่เปลี่ยนรหัส password เราไม่ได้นั่นเอง โอเค มาเราเข้าเรื่องอย่างที่ 2 กันนะครับผม ก็คือเรื่องเติม Robux ของร้าน RobuxShopTH นั่นเอง แบบ ID บวก pass นะ ที่หลาย ๆ คนเติมไม่ได้ อย่างแรกนะครับ ให้ดูคำว่า two step verify นะครับ เอ้ยไม่ใช่ two step verification นะครับพูดผิดนะครับก็คืออันนี้เนาะ ดูนะครับว่าได้ทำการติ๊กอยู่ไหม ถ้าติ๊กอยู่นะครับ ให้ติ๊กออกนั่นเองทำไมถึงให้ติ๊กออกครับ เพราะว่า อันเนี้ยมันก็เป็นระบบกันระบบหนึ่งนะครับ โดยการยืนยันอีเมลเนาะก็คือทุกครั้งที่จะเข้า ID ต้องทำการยืนยันอีเมลนั่นเอง เขาจะส่งโค้ดไปให้ อันเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจมันครับ เราปิดไปเลย จริงๆเราใช้แค่ PIN เนี่ยอยู่นะครับ อยู่แน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับแค่นี้พอนะครับ ปิดนะให้มันเป็นมืดๆอย่างนี้นะครับ และอย่างที่2นะครับผมให้เลือกaccount info นะครับ เลือกตรงนี้เนาะ พอเลือกมาแล้วนะครับผม ก็น้องจะเห็นนะครับว่า email address ของน้องเนี่ยทำการ verify อยู่ verify คืออะไรคือการยืนยันนั่นแหละครับ ถ้ามีติ๊กถูกเนี่ยเรายืนยันอีเมลอยู่นะครับ เราก็แค่ เปลี่ยนครับผมไม่ให้มันยืนยันนั่นเอง แค่เนี้ยน้องก็สามารถทำให้ทางร้านเนี่ยสามารถเข้า ID น้องไปเติมพาส ID บอกพาสได้แล้ว แค่นั้นเองครับ วิธีก็ง่ายๆครับ กดอัปเดตอีเมลตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอก PIN ก่อนหน้านี้ที่เราบอกให้ใส่เพื่อกันถูกแฮกนั่นเองกดไปปุ๊บ unlock ใส่ไปปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เลือกอีเมลนะครับ แนะนำว่าอีเมลเนี่ยใส่ให้มันเป็นแบบเวอร์ๆครับ ที่มนุษย์ไม่น่าจะใส่กันนะครับอ่ะอ้าว หน้าเด้งเฉยเลย อ่ะนี่ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ password นะครับ ID password เราใส่แค่ password เรานะpassword ID เนี่ย เสร็จแล้วนะครับ ก็กดยืนยันไปนะครับ ใส่ password ผิด เปลี่ยนข้างบน จึ๊บ อ่ะ ได้แล้ว ก็คือถ้ามันบั๊กหรืออะไรงั้นให้กดออกมา นี่แค่นี้เราก็ได้แล้ว ถ้ามันขึ้นคำว่า pending verification เนี่ย แปลว่าเราสามารถให้ทางร้านเนี่ยเติมได้แล้วครับ แล้วเราก็ก่อนจะให้ร้านเติมเนี่ย กดล็อกตรงนี้ก่อน เพื่อกันนะครับ ถูกแฮ็กหรือกันอะไรก็ตามนะครับ แม้ว่าทางร้านหรือใครก็ตามนะครับที่จะเข้า ID น้องมาได้นะครับ ถ้าน้องยังกลัวแบบว่าไม่ปลอดภัยนะครับ แนะนำว่าให้กด add เบอร์ไปนะครับ ใส่เบอร์มือถือเราไปอีกอันหนึ่งนะครับ เพื่อคุ้มกันของเราอีกทีหนึ่งนะครับ แค่นี้ครับน้องก็สามารถเติม Robux ผ่านทางร้าน RobuxShopTH ได้อย่างสบาย และสะดวกสบายง่ายดายแค่นี้ครับ ทำไงก็ได้ให้อีเมลเป็นสีแดงนะครับ หรือถ้าบางคนเพิ่งสมัคร ID มา มันก็จะเขียนว่า add email เราก็ไม่ต้องไปใส่อะไรแค่นั้นครับ เราก็ไปล็อก PIN ไปเลย แต่ถ้าเราอยากจะล็อก PIN เราก็ต้องใส่อีเมล verify ไปก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าแบบน้องเติมทางร้านเสร็จแล้ว ทางร้านเติมเสร็จแล้วทั้งหมดนี้ น้องก็กลับมาปุ๊บปลดล็อกแล้วน้องใส่อีเมลกลับ แล้วก็ใส่ verify ล็อกไปยืนยันอีเมลไป แค่นั้นก็จบแล้วครับ แค่นี้น้องก็สามารถเติม Robux แบบปลอดภัยนะครับ ไม่มีการถูกแฮ็กหรืออะไรแน่นอนครับผม แค่นี้ครับสำหรับ การเติม Robux ผ่านร้าน RobuxShopTH วิธีแก้ปัญหาที่หลายๆคนติดนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมานั่งตอบให้นั่นเองนะครับผม